โอ้โห
Golfjetsup ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี Golfjetsup ทุกคนครับ วันนี้โปรเจกต์อยู่ที่ตึก Thaniya นะครับ เราอยู่กันที่งาน Golf Expo นะฮะ วันนี้จะมีการเปิดตัวสินค้าใหม่ล่าสุดของประเทศไทยเลยนะนะครับ ไปดูกันว่าเป็นสินค้าอะไร แล้วก็โปรเจกต์จะมีโปรโมชั่นอะไรมาฝาก เอฟ ซี นะครับสำหรับแบรนด์นี้นะครับ ไปไปดูกันว่าแบรนด์อะไร Thaniya นะครับ Golf Expo เป็นการโชว์สินค้าของปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ระหว่างวันที่ สี่ถึงสิบเก้า มีนาคมนะฮะ นี่มีแบรนด์มากมายเลยที่ชั้น G นะครับ ของห้าง Thaniya นะครับ นี่ไปดูกันครับว่าแบรนด์อะไรไป นี่เปิดตัวนะครับ Rapsodo Golf นะฮะ นี่ไปดูกันว่าเป็นอะไรนะฮะ นี่ดูไปพร้อมๆกันเลย นี่เป็นเจ้าตัว Launch Monitor นะครับ ใหม่ล่าสุดนะฮะ เรียกว่าที่ทางอเมริกานี่ฮอตมากนะฮะตัวนี้ Rapsodo ผลิตภัณฑ์ของ Rapsodo ก็จะมีตัว เอ็ม แอล เอ็ม หนึ่ง นะฮะ ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท กับรุ่นที่ตอนนี้กำลังฮอตฮิตนะครับ เอ็น แอล เอ็ม สอง Pro นะครับ เอ็ม แอล เอ็ม สอง Pro สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะฮะ ส่วนข้างล่างก็คือจะมีตัวเขาเรียกว่าเครื่องฉายของ BenQ มานะครับ แล้วแต่รุ่นเลยว่าอยากจะเอาชัดขนาดไหนนะ เป็นแพ็กเกจนะครับนี่เราจะมาพบกับผู้บริหารสาวไฟแรงนะครับ คุณพลอยนะฮะของ Rapsodo Golf นะครับ มา present ดูซิว่าที่บูธ Rapsodo ใน Golf Expo ครั้งนี้มันมีความน่าสนใจยังไงนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกับ Rapsodo Rapsodo Golf เนี่ยมีผลิตภัณฑ์ถึง สอง ตัวนะคะ วันนี้ก็จะมีทั้ง Rapsodo เอ็ม แอล เอ็ม หนึ่ง นะคะ ซึ่งเป็นตัวที่เปิดตัวมาประมาณเกือบ สิบ ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็พัฒนามาถึงตอนนี้เทคโนโลยีเขายังอยู่ยังยืนมากเลย แล้วก็วันนี้เนี่ยถือว่ายังเป็นเครื่องที่ยังมีคนใช้อยู่ค่อนข้างจำนวนมาก แต่วันนี้ผลิตภัณฑ์ใหม่ สินค้าไฮไลท์ที่สุดของเราเลยจะเป็น MLM ทู Pro ซึ่งเปิดตัวใน พี จี เอ Show ปี สองพันยี่สิบห้า MLM ทู Pro ก็ได้ไปแสดงตัวด้วย สามารถใช้ทั้ง Indoor Outdoor เอาไปใช้ที่ Range ก็ได้ เอามาซ้อมที่บ้านก็ได้ ครบจบในเครื่องเดียวเลยค่ะ ติดตามเราได้ที่ ไลน์ แอดนะคะ Rapsodo Thailand หรือไม่ก็เป็น Facebook Rapsodo Thailand หรือเป็น Instagram Rapsodo Thailand สามารถติดต่อและทักเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวโปรเจกต์จะไปลองตัว เอ็ม แอล เอ็ม สอง Pro กันว่าเป็นยังไง สดๆเลยที่ Thaniya ไปลุยกัน วอร์มก่อน วอร์มก่อน นี่ ตัวเย็นๆก็ แนะนำนะ เอฟ ซี อย่าเพิ่งมาถึงก็หวดเลยนะ สมมติมาที่งานเนี่ย ให้เรารอคิวแล้วเราก็ยืดตัวไปก่อนนะ เพราะไม่งั้นไม่งั้นอาจจะบาดเจ็บได้นะ ตัวเย็นๆมา สามสิบหลาเฮ้นี่สามสิบเอ็ดหลา carry total สามสิบเจ็ดหลานะครับ จะลองไปเรื่อย นี่จับทุกลูกเลยนะเนี่ย ไม่มีเตรียมครับ มาสดๆเลย เนี่ยสปินใกล้เคียงนะ ชิปสามสิบหลา ผมจะอยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่ารอบนะ เนี่ยสามสิบเอ็ดหลา โอเค เดี๋ยวลองลองระยะขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง เอาสักประมาณ ห้าสิบห้าหลาถึงหกสิบหลา เอ่อห้าสิบห้าหลาหกสิบหลาก็สปินน่าจะใกล้ๆหมื่นรอบละ แปดพันถึงเก้าพัน เนี่ยหมื่นรอบละ อืม หกสิบแปดหลา เนี่ยไฟบอลแม่นมาก ต้องบอกงี้นะ คือส่วนตัวผมอะ ทาง Rapsodo ได้ส่งเครื่องมาให้ผมลองแล้ว ผมเอาไปเทียบกับตัว TrackMan ที่ผมมีแล้ว ค่าค่อนข้างจะเป๊ะเลยนะครับ ทั้งเรื่องระยะแล้วก็สปินนะฮะ อ่ะดูซิว่าได้หมื่นรอบไหม อ่ะเนี่ย สปินเป๊ะนะเนี่ยหมื่นรอบ เนี่ย รู้เลยอะ เอ็ม แอล เอ็ม ทู Pro นะครับ ก็จะมีลูกกอล์ฟที่มีจุดสีดำอันเนี้ยให้สามลูกนะฮะ เจ้าลูกเนี้ยเราสามารถเอาไว้ใช้ตอนตี indoor ที่บ้าน เพื่อให้จับสปินได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เวลาเราไปออกรอบหรือเราไปสนามไดร์ให้เราตั้งเป็นลูก premium ball หรือ range ball นะครับ ก็จะสามารถจับพวกระยะทางได้อย่างแม่นยำนะครับ ส่วนเรื่องสปินก็คือจะตัดไปเพราะว่าลูกกอล์ฟสนามไดร์ก็อาจจะไม่แม่นเท่าเจ้าตัวนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยว ตีสักแปดสิบหลาแล้วกันนะครับ แปดสิบหลาน่าจะหมื่นกว่ารอบ ปื๊ดนะ ดู หมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบสี่อย่างนี้ก็คือตกบนกรีนก็ถอยแน่นะครับระยะเป็นแปดสิบสามหลา carry นะก็ซึ่งเท่าระยะที่โปรเจกต์ใช้ตัวหกสิบ นะฮะเต็มสวิงนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อน นี่จะโชว์ความแม่น เอฟ ซี ไงว่าเนมโดนตรงกลางตลอดเลยเนี่ยแอคไหม โอเค เดี๋ยวตี ขึ้นไปตีสัก pitching wedge แล้วกันนะครับ ระยะประมาณสักเอาตีแทงๆก่อนแล้วกันสัก ร้อยยี่สิบห้าหลาก่อนแล้วกัน spin ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ แปดพัน ถึง เก้าพัน นะฮะ แน่ เก้าพันสาม เก้าพันสาม ระยะ ร้อยยี่สิบ ร้อยสิบแปด carry ร้อยยี่สิบสอง total นะฮะ อ่ะเดี๋ยวลูกนี้ตี สัก ร้อยสามสิบหลาดู ร้อยสามสิบหลาดูซิได้ไหม อ่าลูกนี้ติด draw นิดนึง อ่าร้อยยี่สิบแปดหลา total อ๋อ total ร้อยสามสิบเป๊ะเลย มาดูค่าที่ลูกนี้นะครับ ที่โปรเจกต์ตี pitching wedge แทงๆนะฮะนี่ ได้ร้อยยี่สิบแปดหลา total ร้อยสามสิบนะ carry ร้อยยี่สิบแปดหลานะแล้วมาดูตรงค่าที่เหลือนะครับ มันมี ball speed club speed launch angle smash factor launch direction นะครับ spin rate spin assist apex โอ้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับแต่หลักๆอ่ะผมจะดูตรงนี้ พวก ball speed club speed แล้วก็ spin shot type ก็คืออันนี้เป็น เอส ที นะฮะ เอส ที ก็คือ straight นะฮะ นี่ ลูกอาจจะออกไปมี draw นิดนึงนะเป็น feel ที่ผมเมื่อกี้ตีตีออก draw หน่อยนะฮะเดี๋ยวผมจะตีด้วยเหล็กแปดนะครับ เมื่อกี้ตีด้วย pitching เดี๋ยวดูด้วยเหล็กแปด เหล็กแปดก็ถ้าตี cut fade ก็อยู่ที่ระยะประมาณร้อยห้าสิบหลานะฮะ นี่ตี cut fade เหล็กแปด ตรงจัด อ่า อ่าร้อยสี่สิบห้าหลาอาจจะบางๆไว้หน่อยนะลูกนี้ เดี๋ยวเก็บลูกก่อนเนี่ยโซโล่เองคนเดียวนี่แหละ ไม่ต้องมีทีมงานใดๆทั้งสิ้นเรียวๆตี fade ให้ดูสักทีหนึ่งสิ Fade ไหม baby fade นิดหน่อยไหม โอเค อ่ะ เดี๋ยวลองตี draw ให้ดูมั่ง เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเนี่ยลูกมาไปตรงนี้นะ นี่ แล้วก็เลี้ยวเข้ามาตรงกลาง อันนี้ตี draw นะ draw อ่า อันนี้แปลว่ายังสตาร์ทขวาไม่พอนะ แต่ draw แล้วแหละ เนี่ยลูก draw ก็จะไกลกว่าลูก fade เห็นไหม ระยะมาเป็น carry หนึ่งห้าสี่ละ total หนึ่งห้าเจ็ด จบธงหน่อย สตาร์ทขวา โอ้สตาร์ทไม่พออ่ะ ขออีกที ยังไม่ประทับใจตัวเองนะ สตาร์ทขวาแล้ว draw เข้า เล็งตรงแถวทราย แถวทราย ยังไม่พอ ผมว่าถ้าซ้อมช็อตนี้อีกสักพักนึงเนี่ย Rapsodo ต้องให้เครื่องผมไปซ้อมที่บ้านแล้วนะ มันมันยังไม่ได้สักทีไง ไม่ไม่ได้อยู่ที่เครื่องนะอยู่ที่ผมนั่นแหละ เดี๋ยว เพราะว่าเครื่องเครื่องมันก็อ่านว่าลูกมัน draw ไปซ้าย feel ผมผมก็รู้สึกว่าผมตวัดมือมากเกินไป โอเค อันนี้น่าจะออกดันดันขวาหน่อยละ โอเค โดนแป๊กๆนิดนึง ลูกที่ผมตีไปทั้งหมดเนี่ยด้วยเหล็กแปดหรือเหล็กอื่นๆเนี่ย ผมจะเขาเรียกว่าอะไรอะมอนิเตอร์ตัวเองหรือแบบวิเคราะห์ตัวเองว่าผมตีช็อตอะไรออกเป็นยังไงดีโดนดีไหม fade draw ซึ่งไอตัว flight ball เนี่ยหรือระยะหรือ spin เนี่ย มันตรงกับความรู้สึกผม ซึ่งตัวนี้สำคัญมากถ้าสมมุติว่าเครื่องที่เป็นพวกเขาเรียกว่า launch monitor เนี่ย feeling กับความจริงที่เครื่องมันอ่านมันไม่เหมือนกันเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ อาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับแต่เนี่ยตั้งแต่ตีมาหรือตั้งแต่ก่อนหน้านี้ที่ทาง Rapsodo ให้ทดสอบเนี่ย มันไม่เคยค้านสายตาเลยนะครับโอเคไปเดี๋ยวขอตีสตาร์ทขวาให้ได้สักลูกนึงนะอ่ะมาเหล็กแปด อ่าโอเครู้เรื่องเข้าเส้นกลาง อืม เนี่ยจะดูว่าเห็นไหมระยะเนี่ย มันร้อยสี่สิบแปด ผมโดนไม่เต็มนะเมื่อกี้ เหล็กแปดถ้าผมโดนเต็ม draw ผมจะอยู่ที่ ร้อยห้าสิบสี่ ห้าสิบห้าขึ้นไปนะครับ มันมันเรียกว่าค่อนข้างจะเสถียรสม่ำเสมอนะ spin ก็อยู่ที่ประมาณนี้แหละ หกพัน เจ็ดพัน นะครับเดี๋ยวดูสักเหล็กหกแล้วกันเนาะ เหล็กหก เหล็กหกจะอยู่ประมาณร้อยเจ็ดสิบห้าถึงร้อยแปดสิบ ระยะเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ flight ball ของผมเนี่ยถ้าตี fade มันจะสั้นกว่าตกหยุดกว่าถ้า draw ยังไงมันก็ไกลกว่านะครับวิ่ง ขอ draw หน่อยนะ draw น่าจะได้ carry ประมาณร้อยแปดสิบกว่า draw อืม แอร์มันเย็นหรือไงทำไมมันตีแล้วมันตัวมันหน่วงหน่วงไงไม่รู้ เดี๋ยว อ่า โอเคปื๊ด draw เข้าเส้นกลาง นี่เส้นทึบคือจุดตรงกลางนะฮะ จุดที่เราเล็งไปอันนี้ก็ on ขวาประมาณ หนึ่งกันธงได้มั้ง เนอะอ๋อนี่นี่ side carry นี่ตัวเลข side carry สองหลา สองหลาหนึ่งหลาเท่ากับสามฟุต สองหลาก็หกฟุต putt birdie หกฟุตละ อ่าอ่าลองตี fade มั่งเดี๋ยวเราจะได้ไป driver กันนะครับ อ่า shot type เป็น right นะครับ เนี่ยให้ เอฟ ซี ดูท่านะท่า draw กับท่า fade นี่คือมันมันมันไม่เหมือนกันเลยนะท่ายืนแล้วก็แนวสวิง feel สวิงนะ เนี่ยเห็นท่าจบไหม ท่าจบไม่เหมือนใช่ไหม flight ball ไม่เหมือน อันนี้สตาร์ทซ้ายเลี้ยวขวา อ่ะระยะสั้นกว่าชัดเจน เนี่ย แปลว่าที่โปรป้อมปรับวงมาถือว่าใช้ได้นะ แหมป้อมเป็ดป้อมเป็ด one degree center อ่ะ fade อีกลูก สวย ลูกนี้สวย ฟาบ นั่นนั่นโอเคได้ละ โปรแกรมของแอปพลิเคชันของ Rapsodo นะฮะอันนี้มี Shot Vision นะฮะอ่าลองกดซิน้องพลอย Shot Vision คืออะไร
Video Display Shot Vision เราเอาแบบ
นี่ นี่
ช้าหน่อยก็ได้
Shot Vision อ๋อ slow ได้เหรอ
ได้
อ๋อ นี่นะครับ เป็นกล้องที่ถ่ายสวิงได้ด้วยนะครับอาจจะ เห็น
Impact Vision
โอ้โห อันนี้ชัดจัด อันนี้ชัดมาก ขออีกทีสิ นี่ เป็นไง ขออีกรอบ ขออีกรอบ อ๋อ มัน slow ได้ ปัง นี่โอเคเฮ้ยอันนี้ช่วยเยอะนะ เพราะเราจะเห็น club path นี่ดูเสียงชัดเจนที่ว่ามันไม้กอล์ฟมันกระทำกับลูกยังไง นี่ อันนี้เราตีลูก fade นะครับ นี่เห็นไหมหน้าไม้เปิด สวิงไปทางซ้าย cut นิดๆ โอเค สวยงามป่าเดี๋ยวลอง driver กัน เดี๋ยวทีนี้ลองเป็น driver บ้างนะครับ ตรงนี้ซ้าย ซ้ายรัวๆเลยว่ะ Fade ตี fade Fade ระยะใกล้เคียงนะ ระยะใกล้เคียงมาก club speed ก็ใกล้เคียง ball speed ก็ใกล้เคียง Fade Fade อันนี้เป็นลูกใช้งานอยู่แน่ fade วิ่ง อันนี้ถ้าอยากจะสอยมากกว่านี้ก็อาจจะต้องทีสูงกว่านี้นิดนึงนะอันนี้ยังสูงไม่พออีกเหรอลูกนี้โอเค fade สวย Fade สวย Fade สวย อืม เนี่ยถ้าผมตี fade มันก็ต้อง fade อะเครื่องมันต้องอ่าน fade นี่ก็ fade ตลอด สตาร์ทซ้ายอีกนิดนึง เฟด อืม เมื่อกี้ก็ถือว่าโดนเต็มอยู่นะ อ่าจะเห็นเมื่อก่อนนั้นเนี้ยตีเฟดตลอดเลยลูกนี้ก็ลองอัดดู ลองอัดดูหน่อย เออมี กล้องตรงนี้ดูมันก็ง่ายนะ เพราะว่าส่วนใหญ่คนมันไปซ้อมเนี่ยมันไม่มีคนมายืนถ่ายให้อ่ะอันนี้ก็มี ตัว Rapsodo ช่วยถ่ายให้อ่าเดี๋ยวมาดู Impact Vision เลยดิ ปัง ดีนะ แล้ว ได้แค่นี้แหละ <laughs> สองแปดสองเก้า นะ เพราะว่าตอนนี้ลูกค้าเริ่มมาดูแล้วว่า มันเป็นเครื่องอะไรนะ มันคือเครื่อง Rapsodo เอ็ม แอล เอ็ม ทู Pro นะฮะ ใช้ได้อยู่ ร้อยสิบ เฮ้ เฟดหน่อย เฟรดแน่ โอ้ ลูกนี้น่าจะ ดีที่สุดของวันนี้ละ นะครับ ก็ถือว่าประทับใจนะสำหรับเครื่อง เอ็ม แอล เอ็ม ทู Pro นะของ Rapsodo ถ้าใครสนใจ สามารถ ตามที่น้องพลอยบอกนะมีอะไรบ้าง Facebook ไอ จี ไลน์ Official นะครับที่ Rapsodo Thailand นะครับ
ใหม่นะฟีเจอร์ shot trace เพราะที่ตะกี้ช็อตเป๊ะมาก เราขอดูตรงนี้นะครับ จะมีสองอัน มี shot trace ปึ้งดูว่าวิถีลูกไปยังไง
อ๋อสามารถกดซ้ำดูได้
ใช่
โอ้โหนี่มันทับเส้นเลยนะ
เจ๋งมาก แล้ว
นี่
แล้วก็อีกอันนึงที่เราดูได้นะคะ จะเป็นวิดีโอ replay เหมือนตะกี้
อืม
ปัง
โอ้โห ลูกนี้แบบจัดเต็ม อืม
ก็มีแท็กเหมือนเดิม
นี่
square จัด
โอเค สวยงาม
พอได้ดีมาก
อืม
แต่ก็
ดี
ไอ้นี่ด้วย
อ๋อ ดูที่กลุ่มลูกใช่ไหม
กลุ่มลูกได้แต่ว่า
อืมอ๋อ นี่บอกว่าตีไปกี่ช็อตแล้ว
ใช่
นี่เราตีไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ช็อตนะฮะ โอเค
ก็มีฟีเจอร์แบบ
สำหรับ เอฟ ซี ที่สนใจเครื่อง Rapsodo เอ็ม แอล เอ็ม สอง Pro นะครับ ผมมีส่วนลดให้ เอฟ ซี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนลดนี้เฉพาะในงาน Golf Expo ที่ Thaniya ตั้งแต่วันที่ สี่ ถึง สิบเก้า มีนาคม สำหรับท่านที่สนใจสามารถติดต่อรับโค้ดส่วนลดจากไลน์ที่ผมแปะไว้ด้านล่างเลยนะครับ สามารถมาทดสอบเครื่อง Rapsodo เอ็ม แอล เอ็ม ทู Pro ได้ที่ลานชั้น G Thaniya ในงาน Golf Expo นะครับ แล้วเจอกันนะครับทุกคน